สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะมาดูว่าลักษณะของนมวัวนะครับที่มีลักษณะ ดังต่อไปเนี่ยนะครับว่าเขาจะได้ลูกตัวผู้หรือตัวเมียนะครับมันดูยังไงนะฮะเดี๋ยวผมพามาดูว่า มันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ วัวตัวนี้นะครับครบกำหนดคลอดสิ้นเดือนนะครับสิ้นเดือนตุลานี้นะครับแต่ว่า จะคลอดหลังหรือก่อนนั้นนะครับยังไม่ทราบนะครับ แต่ว่ากำหนดคลอดคือประมาณนะครับวันที่หนึ่งหรือ สองพฤศจิกายนนี้นะครับ ดูลักษณะของเต้านมก่อนนะครับลักษณะของเต้านมของเขานะครับก็จะเป็นลักษณะของ เต้านมที่เห็นไหมฮะเต้านมที่เล็ก ที่เล็กและก็ไม่บวมมากอันนี้คือ มันยังไม่ถึงวันนะนะแต่ก็ลักษณะคล้ายๆก่อนที่เขาจะออกนะครับ ดูลักษณะให้ชัดนะครับลักษณะก็คือว่า มันจะเป็นเต้าที่ คือมันจะสั้นลงนะครับมันจะดิ่งลงนะครับในแนวของแนวของแนวแนวตั้งกับพื้นนะครับแนวฉากกับพื้นนะ มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับก็ ลักษณะแบบนี้นะครับ จะเป็นลักษณะของเต้านมที่ส่วนใหญ่แล้วนะครับ จะได้ลูกตัวเมียนะครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะนะครับแต่เดี๋ยว อีกนะครับในวันที่เขาคลอดนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูอีกทีหนึ่งว่า มันได้ลูกตัวเมียหรือตัวผู้นะครับแต่ถ้าแบบนี้นะครับปกติก็จะได้ลูกตัวเมียนะครับได้ลูกตัวเมียและก็คลอดเนี่ย ตัวเมียนะครับก็จะคลอด ตรงครับตรงกำหนดนะครับตรงกำหนดที่เขาคลอด ซึ่งนะครับซึ่งถ้า ตัวผู้นะครับมันก็จะเลยวันกำหนดคลอดไปตัวก็จะเลยกำหนดคลอดนะครับบางตัวเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ บางตัวก็เป็นเดือนนะครับอย่างนี้ก็มีนะครับอันนี้คือลักษณะของ วัวที่เขานะครับที่เขาจะให้ลูก ตัวผู้หรือตัวเมียมันจะมีลักษณะแบบนี้ทีนี้มาดูลักษณะของเต้านมวัวที่จะให้ลูกวัวตัวผู้นะครับว่ามันมีลักษณะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูตัวนี้ครับ ตัวนี้ครบกำหนดเลยกำหนดมาแล้วสองวันครับแต่ยังไม่คลอดนะครับเดี๋ยว มาดูว่าเต้านมเขาเป็นยังไงอ่ะลุกลุก ตัวนี้นะครับเป็นลักษณะของเต้านมของวัวที่จะนะครับได้ลูกตัวผู้นะเห็นไหมครับ ดูเต้านมครับ เต้านมเขานะครับก็จะมีลักษณะที่ไม่ค่อยเท่ากันนะเห็นไหมครับเต้านมตัวนี้นะครับเต้านมตัวนี้มันจะ ตัวข้างหน้าเห็นสอง สองเต้าข้างหน้าไหมครับสองเต้าข้างหน้านะครับมันก็จะโตกว่า มันจะโตกว่าสองเต้าข้างหลังนะครับซึ่งมันก็จะเป็นลักษณะที่เราเห็นได้ชัดนะครับว่าเขาน่าจะนะครับน่าจะได้ลูกตัวผู้นะครับ แต่เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงว่าถึงวันเวลานะครับมันจะเป็นตัวผู้จริงที่ผมพูดไหมนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ซึ่งเห็นไหมฮะดูชัดๆนะครับนี่เต้านม เต้านมข้างหน้านะครับเต้านมข้างหน้าจะใหญ่กว่านะฮะจะใหญ่กว่าส่วนเต้านมข้างหลังก็จะเล็กกว่านะ เป็นหัวเห็นไหมฮะจะเห็นได้ชัดเจนทั้งเต้านมแล้วก็หัวนมนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้คือเราจะได้เห็นได้ชัดนะครับ ว่ามันเป็นลักษณะประมาณนี้แหละนะแต่จะมาดูกันอีกทีนึงว่าที่ผมพูดมันจะจริงไหม อันนี้เลยกำหนดคลอดมาแล้วสองวันนะครับ ก็คือวันที่ยี่สิบสาม นะครับคือกำหนดคลอดแต่ว่า ยังไม่คลอดแต่คิดว่าในใกล้แล้วครับ ตอนนี้จิ๋มเริ่ม เริ่มหย่อนเริ่มยานแล้วนะครับจิ๋มเริ่มยานแต่หัวนมยังไม่เลี่ยมนะครับ ปกติถ้าวันไหนที่วัวจะคลอดนะครับ หัวนมเขาจะเลี่ยมนะครับ หัวจะเลี่ยมแล้วก็ มันสีห้นนะครับสีห้นสีไม่ค่อยกินยา แต่เบิ่งนะลักษณะกล้าคานแล้ว อันนี้ยังไม่ถึงกับ อันนี้มากนะครับ เราต้องคอยดูทีหนึ่ง เดี๋ยววันที่คลอดจะจะมาดูพาดูทีหนึ่งนะครับ นี่ อันนี้คือลักษณะนะครับ เดี๋ยวพอมาดูผลทีหนึ่งว่าจะเป็น อย่างที่ผมคิดไว้ไหมนะครับ จากที่เขาคลอดเสร็จนะครับ ลักษณะหัวนมที่ผมกล่าวนะครับและกล่าวว่าก่อนเนี่ยเนี่ยว่าถ้าหัวนมแบบนี้แบบนี้จะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ นี้มาสรุปกันนะครับว่ามันจริงอย่างที่ผมพูดไหมนะครับ ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ออกนะฮะออกตัวที่สองนะครับ ซึ่งตัวนี้จากหัวนมนะครับ จากเต้านมนะฮะ เต้านมตอนแรกเราบอกว่าวัวตัวเนี้ยนะครับ หัวนมเป็นอย่างเงี้ยจะออกลูกตัวเมียนะครับ แต่ทีนี้ มาดูผลงานครับ ผลงานก็ออกมาเป็นอย่างนี้ครับ นี่เอาลุกขึ้นลุกละ ลุกลุก นี่ลุก ผลงานก็คือมีไข่นะครับ มีไข่ เป็นตัวผู้นะ นี่ นี่นะครับ ไม่จิ้มไม่มีจิ้มนะครับ เป็นไข่นะ เป็นตัวผู้นะครับ อันนี้คือลูกเขาเป็นตัวผู้ พ่อพันธุ์สายกลมครับตัวนี้นะ และอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมพูดว่านะครับ มันหัวนมออกไปข้างหน้า มันจะได้ลูกตัวผู้นะครับ มันจะได้ลูกตัวผู้ แต่ก็ปรากฏว่านะครับ มันได้ลูกตัวเมียนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ เนี่ยที่ที่หัวนมมันเต้ามันชี้ไปข้างหน้านะครับ เต้านมมันจะชี้ หัวนมเต้านมมันจะชี้ไปข้างหน้าอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วนะครับ มันก็ได้ตัวเมียนะฮะ ตัวนี้ กำลังน่ารักเลยนะครับ นี่มันก็คือได้ตัวเมีย นะครับ อันนี้ก็จะสรุปให้ฟังว่ามันนะครับ มันไม่สามารถนะครับบอกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า ลักษณะเต้านมเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับ มันจะได้ลูกตัวผู้หรือได้ลูกตัวเมีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันเป็นแค่ นะครับ เป็นแค่ลักษณะของพันธุกรรมที่แสดงออกมาให้เห็นว่าแม่โคตัวนั้นอาจจะเต้านมใหญ่ อาจจะหัวนมใหญ่แค่นี้นะครับ แต่ถามว่าส่วนใหญ่ออกมาเป็นลักษณะนั้นจริงไหม ก็ใช่ครับ ก็ใช่ แต่ผมถึงบอกว่ามันไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่า เมื่อก่อนเนี่ยเราเคยเห็นว่าเอ้ยหัวนมแบบที่ผมกล่าวมาเบื้องต้นเนี่ยนะครับ ว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้มันจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย แต่สุดท้ายแล้วนะครับ สิ่งที่นะครับ สิ่งที่เราเห็นนะครับ มันไม่ใช่อย่างที่คิดไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ อย่างที่บอกนะครับ มันไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นจะไปสรุปว่าเป็นเต้านมแบบนี้ตัวผู้เต้านมแบบนี้ตัวเมียตอบไม่ได้นะครับ ทางที่ดีก็รอคลอดหรือไม่ก็ต้องอัลตราซาวด์เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากสมาชิกเราประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ